วันนี้มีรายงานจากพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณหนองหญ้าแก้ว ว่าพบทุ่นระเบิดชนิด PMN พร้อมใช้งานจำนวน 3 ลูก ซึ่งเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดของไทย ได้เข้าดำเนินการตรวจสอบและเก็บกู้เรียบร้อยแล้ว ความสำเร็จในการจัดการทุ่นระเบิดครั้งนี้ ถือเป็นความสำคัญอย่างยิ่งในการรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แนวชายแดน ทุ่นระเบิดที่พบในหนองหญ้าแก้ว เป็นชนิด PMN ซึ่งเป็นทุ่นระเบิดแบบตื้นที่ใช้กับบุคคลและยานพาหนะ มีประวัติการใช้งานในช่วงสงครามในอดีต และมักถูกทิ้งไว้ตามพื้นที่ชายแดน ทำให้เกิดอันตรายต่อประชาชนและเจ้าหน้าที่ทุกครั้งที่เข้าพื้นที่ แม้ว่าก่อนหน้านี้ประเทศไทยได้มีการประสานงานแจ้งไปยังประเทศกัมพูชาเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเหล่านี้ แต่ปรากฏว่าการปฏิบัติการบางครั้งได้รับการขัดขวาง ทำให้การจัดการล่าช้า อย่างไรก็ตาม หน่วยงานไทยยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องเพื่อความปลอดภัยของประชาชน โดยทีมเก็บกู้วัตถุระเบิดได้วางแผนอย่างรัดกุม ตั้งแต่การตรวจสอบพื้นที่ การเก็บกู้ทุ่นระเบิด การทำลายอย่างปลอดภัย และการจัดเตรียมมาตรการป้องกันในกรณีฉุกเฉินทุกขั้นตอน เจ้าหน้าที่ทุกคนทำงานด้วยความระมัดระวังสูงสุด เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีผู้ใดได้รับอันตราย ในเหตุการณ์นี้หลังจากการเก็บกู้เรียบร้อย เจ้าหน้าที่ได้แนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเข้าพื้นที่ชายแดนบริเวณหนองหญ้าแก้ว เพราะคาดว่าพื้นที่ตามแนวชายแดนดังกล่าวยังคงมีทุ่นระเบิดจำนวนมากซ่อนอยู่ การงดเข้าไปในพื้นที่เป็นมาตรการสำคัญเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด การค้นพบทุ่นระเบิดในหนองหญ้าแก้วครั้งนี้ เป็นเครื่องยืนยันว่าพื้นที่ชายแดนยังมีความเสี่ยงสูง แม้สถานการณ์ในปัจจุบันจะสงบก็ตาม ประชาชนควรตระหนักถึงอันตราย แล้วปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด เพื่อให้ทุกคนปลอดภัยจากภัยที่ซ่อนเร้นอยู่ นอกจากนี้เหตุการณ์ครั้งนี้ยังสะท้อนถึงความตั้งใจและความเสียสละของทหารไทยและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดน พวกเขาทำงานด้วยความอดทน ความระมัดระวัง และความเชี่ยวชาญ เพื่อทวงคืนความปลอดภัยและอธิปไตยให้กับประชาชนในพื้นที่ ในสังคมออนไลน์ เหตุการณ์นี้ได้รับความสนใจอย่างเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน พร้อมติดแฮชแท็ก ส่งใจให้ทหารไทยทวงคืนอธิปไตย เพื่อแสดงความขอบคุณและสนับสนุนความพยายามของทหารไทยในการปกป้องประชาชนและอธิปไตยของชาติ สรุปได้ว่า เหตุการณ์พบทุ่นระเบิด PMN พร้อมใช้งาน 3 ลูกในหนองหญ้าแก้ว และการเก็บกู้เรียบร้อย ถือเป็นการยืนยันถึงความอันตรายที่ยังคงซ่อนอยู่ในพื้นที่ไทยกัมพูชา การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ไทยเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันภัย และความร่วมมือของประชาชนในการหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงเป็นสิ่งจำเป็นเช่นกัน